จากพนักงานแบงค์เห็นแววรุ่งในธุรกิจ Messenger เฉพาะทาง วันนี้เราคือผู้นำด้าน Messenger เฉพาะทางที่ได้รับความไว้วางใจด้วยยอดการใช้งานมากกว่า 100,000 งานต่อเดือน บริษัท Pivot ทำธุรกิจเกี่ยวกับ Messenger ที่มีความชำนาญเฉพาะทางเกี่ยวกับทางธนาคาร เราให้บริการกับธนาคาร และให้บริการระหว่างธนาคารกับลูกค้าในการขอสินเชื่อทุกประเภท service ของ Pivot มีอยู่ 5 อย่าง อันแรกก็คือMessenger and Courier เราบริการรับส่งเอกสารรายเดือน ทั้งรายชิ้น งานเอกสารรับเช็ควางบิล รวมถึงพิสูจน์ตัวตนให้กับทางธนาคาร อันที่ 2 เราทำ Warehouse และ Distribution บริการจัดการคลังสินค้าและขนส่งเฉพาะของพรีเมียมหรือของที่มีมูลค่าสูงๆให้กับทางธนาคาร ข้อ 3 Exclusive Outsource Project เรามีโปรเจกต์พิเศษพิเศษต่างๆ เพื่อช่วยธนาคาร เช่น การตรวจสอบสาขา การจัดสื่อประชาสัมพันธ์ต่างๆ กับธนาคารทั่วประเทศ อันที่ 4 Mailroom เราจัดทำสารบัญกลางประจำองค์กร มีการกระจายข้อมูลและเอกสารตั้งแต่ CEO ยันถึงลูกค้ารายใหม่ๆของธนาคาร การบริการ Mailroom เราเนี่ยปัจจุบันเราก็ยังทำให้กับธนาคารในประเทศไทยด้วย อันที่ 5 Field Checker เรามีเจ้าหน้าที่ภาคสนามเพื่อตรวจสอบสินเชื่อ หรือนำสาขาของธนาคารหรือเคาน์เตอร์ธนาคารไปหาลูกค้าทั้งกรุงเทพและก็ต่างจังหวัด ผมเคยทำงานธนาคารมาก่อน วันหนึ่งไปที่แบงก์ชาติ เห็น Messenger เต็มไปหมดเลยนะครับ มาจากทุกธนาคารเลย จึงมีความคิดว่างานบางอย่างเราสามารถแชร์กันได้ ไม่จำเป็นต้องใช้คนจำนวนมากขนาดนี้ เพื่อให้เป็นการช่วยลดต้นทุน และก็สามารถจัดการงานบางอย่างหรือธุรกรรมบางอย่างเนี่ยให้ง่ายขึ้น เลยเกิดแนวความคิดในการให้บริการช่วยทำธุรกรรมแทนธนาคาร และเป็นผู้ช่วยธนาคารประสานงานกับลูกค้า จากวันนั้นก็เป็นจุดเริ่มต้นของบริษัท Pivot ในวันนี้ Pivot เรามี vision ในการทำงานคือเชี่ยวชาญปลอดภัยไฮเทค ข้อ 1 เรามีความชำนาญเฉพาะทางเกี่ยวกับงานธนาคาร เปรียบเสมือนเป็นเจ้าที่ของธนาคารไปหาลูกค้าถึงที่หรือถึงบ้าน อันที่ 2 ปลอดภัย เรายังสร้างมาตรฐานการรักษาความปลอดภัยในข้อมูลของลูกค้าด้วยการนำเอาเทคโนโลยีการติดตามในทุกขั้นตอนเพื่อสร้างความไว้วางใจให้กับลูกค้า อันที่ 3 ไฮเทค ระบบของ Pivot เองจะมุ่งเน้นเรื่องความป้องกันข้อมูลของลูกค้าเป็นสำคัญ รักษาข้อมูลลูกค้า PDPA ทั้งการปิดเบอร์โทรศัพท์ลูกค้า การควบคุมโทรศัพท์ของ Messenger ผ่านเทคโนโลยี NOC ก็คือเราไม่อนุญาตให้นำข้อมูลที่เราไม่ได้รับการอนุญาตเนี่ยเข้าไปในโทรศัพท์ได้ สิ่งเหล่านี้เองที่ทำให้ลูกค้าของเรามอบความไว้วางใจใช้บริการของ Pivot ในการทำธุรกรรมสำคัญสำคัญต่างๆ การตอบรับการให้บริการของ Pivot ดีมาก เรามีความรู้ความเข้าใจ เพราะเรามีประสบการณ์จากที่เคยทำงานธนาคารมาก่อน จึงเอาความเข้าใจตรงนั้นเนี่ยมาให้บริการกับลูกค้า และยังนำเอาข้อเสนอแนะจากลูกค้าเนี่ยมาปรับใช้ทำให้การทำงานของเรามีประสิทธิภาพมากขึ้น ลูกค้าก็พึงพอใจ และที่สำคัญคือได้งานมากขึ้น แต่ใช้เงินน้อยลง จึงทำให้วันที่เริ่มแรกของเรามีเพียงธนาคารเดียวมาจนถึงวันนี้บริษัทได้รับความไว้วางใจจากแทบทุกธนาคารที่ให้บริการรวมถึงบริษัทและองค์กรต่างๆอีกมากมายที่เข้ามาใช้บริการของเรา บริษัท Pivot เราเริ่มต้นปี 2008 มาถึงวันนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 14 ปี ด้วยจุดแข็งของการให้บริการเฉพาะทาง จึงไม่ค่อยมีคู่แข่งทางการค้า แล้วยังมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพื่อการตอบสนองความต้องการของกลุ่มเป้าหมายอย่างตรงจุดทำให้ผลประกอบการเราก้าวกระโดดขึ้นทุกปี วันที่เริ่มต้นจากพนักงานเพียง 30 คน วันนี้เรามีพนักงานมากกว่า 700 คน บริการทั่วประเทศ ช่วงแรกเรามีงานเพียงหลักร้อย แล้วก็เริ่มจากหลักร้อยเป็นหลักพันต่อเดือน แล้วก็เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วเป็นหลักหมื่นงานต่อเดือน จนในปีล่าสุด 2021 ถึง 2022 เรามีงานเข้ามา 100,000 งานต่อเดือน แล้วก็ทำให้เรามีรายได้สูงถึง 200 ล้านต่อปี ปัญหาที่กำลังก้าวเข้ามาก็คือ Digital Disruption ปัจจุบันเทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทมากขึ้น อีก 5 ปีข้างหน้า เราอาจจะมีผลกระทบในการส่งเอกสารของธนาคารลดน้อยลง หรือมีการยืนยันตัวตนของธนาคารลดน้อยลง เราได้เตรียมแผนรองรับไปแล้ว เราจะเน้นให้บริการในกลุ่มลูกค้าที่เป็น SME มากขึ้น และให้บริการรับส่งเอกสาร และขนส่งพัสดุ โดยให้บริการด้วยความปลอดภัย เช่นเดียวกับงานที่เราทำให้กับธนาคาร ซึ่งปัจจุบันหรือวันนี้เราได้เริ่มบริการแล้ว ในการทำธุรกิจสินเชื่อมีความจำเป็นมาก มีทุนน้อยก็ได้กำไรน้อย มีทุนมากก็ได้กำไรมาก ถ้าอยากจะเติบโตก็ต้องใช้เงินลงทุน สำหรับไพบอทเองเรามีพนักงานเป็นจำนวนมาก ธุรกิจเราเป็นเอาท์ซอร์ส เราต้องทำงานเสร็จก่อน เราถึงจะวางบิลได้ แต่กว่าจะได้รับเงินก็ประมาณ 2-3 เดือน เงินก็ไปจมอยู่ตรงนั้นทำไมผมถึงเลือกขอสินเชื่อที่ธนาคารไทยเครดิต เพราะผมมีความรู้สึกว่าไทยเครดิตเข้าใจความต้องการของคนทำธุรกิจจริงๆ พนักงานของไทยเครดิตเองก็ช่วย support แล้วก็ให้คำแนะนำที่ดีที่สำคัญก็คือผมรู้ด้วยว่าธนาคารไทยเครดิตได้ช่วยพ่อค้าแม่ค้า เรารู้อยู่แล้วว่าการขอสินเชื่อมันต้องมีดอกเบี้ย และเราก็รู้อยู่แล้วว่าธนาคารไทยเครดิตเอาดอกเบี้ยเนี่ยไปช่วยเหลือคนทำธุรกิจที่เดือดร้อนจริงๆ ผมจึงเลือก ใช้ธนาคารไทยเครดิตครับ
SME กล้าให้ คุณกล้าก้าว เรากล้าให้ ธนาคารไทยเครดิต ทุกคนคือคนสำคัญ